ก็สวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยเนาะวันนี้จะมาเฉลยข้อสอบฟิสิกส์เรื่องการเคลื่อนที่แนวแนวตรง แต่วันนี้จะเป็นข้อสอบ A-level จำนวน สอง ข้อ มาดูข้อแรกกันเลย ข้อแรกเขาบอกว่าวัตถุชิ้นหนึ่งเนี่ยเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งเป็นแนวเส้นตรงด้วยความเร่งคงตัว สี่จุดห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เป็นเวลา สี่ วินาที จากนั้นเคลื่อนที่ต่อไปอีก หนึ่ง วินาทีจงคำนวณหาการกระจัดทั้งหมด แสดงว่าเขาหาตัวแปร s ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง ซึ่งเขาให้กราฟมาเนาะ ซึ่งมันเป็นกราฟ วี ที ก็คือก่อนที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ก็คือกราฟ วี ที เราหาการกระจัดได้จากพื้นที่ใต้กราฟนั่นเอง และเราหาอะไรได้อีก หาความเร่งแต่จากโจทย์เขาหาความเร่งมาแล้ว แต่ทวนนิดนึงว่าเออเราหาความเร่งได้จาก slope ของมันเนาะ ซึ่งพื้นที่ใต้กราฟอะเรา มัน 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 มันมีเป็นสองส่วนก็ได้ หรือจะทำส่วนเดียวก็ได้เนาะ แต่ถ้าเราสังเกตกราฟตอนนี้ก็คือเขาไม่ได้บอกความเร็วมา เขาบอกเป็นตัวแปร x มา แสดงว่าเราต้องหาความเร็วก่อน หาความเร็วหรือว่าหา v เนี่ยจากอะไร จาก u บวก at เรารู้ u ใช่ไหม เพราะ u อ่ะมันเริ่มต้นจากศูนย์ หรือเรารู้จากโจทย์ก็ได้ว่ามันเริ่มต้นจากจุดหยุดนิ่งแน่นอนว่า u มันคือศูนย์แน่นอน และเราทราบว่า a มีค่าเท่ากับ สี่จุดห้า และ t มีค่าเท่ากับ สี่ จากนั้นก็แทนค่าลงไป ศูนย์บวก a คือ สี่จุดห้า t คือ สี่ สี่จุดห้า คูณ สี่ ก็คือ สิบแปด เมตรต่อวินาที แสดงว่า v เรารู้แล้วว่ามันคือ สิบแปด เมตรต่อวินาทีแน่นอนเนาะ ซึ่งถ้าเราสังเกตจากกราฟอีก เราสามารถแบ่งเป็นสองส่วนก็ได้ หรือจะทำส่วนเดียวก็ได้ แต่ครูขออนุญาตแบ่งเป็นสองส่วนแล้วกันนะ ให้เป็นการเคลื่อนที่ชุดแรก หรือว่าช่วงวินาที สี่ วินาทีแรกให้เป็น เอส หนึ่ง และอีกหนึ่งวินาทีให้เป็น เอส สอง แสดงว่าเราสามารถหาการกระจัดของ เอส หนึ่ง ได้จากพื้นที่ใต้กราฟของอะไร ของสามเหลี่ยมใช่ปะ แสดงว่าพื้นที่ใต้กราฟของสามเหลี่ยมคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคือสี่ ใช่ไหม ฐานคือจากจุดเริ่มต้นมาถึงนี้ความต่างมันคือสี่ คูณกับสูงคือเราหามาแล้ว v ก็คือสิบแปด ใช่ไหม x ตัวนี้ก็คือสิบแปดนั่นเอง แสดงว่าสูงของเราก็คือสิบแปด คูณสิบแปดเข้าไป เอาสองตัดสี่ซะ สองเหลือสองคูณสิบแปดก็คือสามสิบหก แสดงว่า เอส หนึ่ง มีค่าเท่ากับสามสิบหก เมตร ต่อไปเรามาหา เอส สอง ต่อ เอส สอง เราจะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่ใต้กราฟของสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นที่ใต้กราฟของสี่เหลี่ยมผืนผ้าคืออะไร คือฐานคูณสูง ฐานแล้วถ้าเราสังเกตก็คือสี่ไปห้า ความต่างของมันคือหนึ่ง แสดงว่าฐานคือหนึ่ง ความสูงของเราก็คือสิบแปดนั่นเอง แสดงว่าหนึ่งคูณสิบแปด แสดงว่าการกระจัดของพื้นที่ใต้กราฟชุดที่สอง ของพื้นที่ที่สองก็มีค่าเท่ากับสิบแปด แสดงว่าเขาต้องจากโจทย์ข้อนี้เขาต้องการหาการกระจัดทั้งทั้งหมดของวัตถุชิ้นนี้ แสดงว่าเราต้องเอา เอส หนึ่ง มาบวก เอส สอง เอส หนึ่ง บวก เอส สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบหก บวก สิบแปด คือ ห้าสิบสี่ เมตร แสดงว่าการกระจัดทั้งหมดของวัตถุชิ้นนี้คือ ห้าสิบสี่ เมตร มาอีกข้อนึง เขาบอกว่านักกอล์ฟเนี่ยตีลูกกอล์ฟขึ้นจากพื้น A ในทิศทำมุม เนาะในทิศทางมุมกับแนวระดับ ซึ่งพบว่าเมื่อเวลาผ่านไป สี่ วินาทีเนี่ยลูกกอล์ฟผ่านยอดต้นไม้ได้พอดี ซึ่งต้นไม้อยู่ห่างจากพื้น B ซึ่งพื้น B นี่อยู่สูงกว่าพื้นราบ A หนึ่ง เมตร และอยู่ห่างออกไป เจ็ดสิบสอง เมตร ซึ่งอยากทราบว่าต้นไม้เนี่ยอยู่สูงจากพื้น B กี่เมตร เขากำหนดว่า cos theta เท่ากับ ศูนย์จุดหก และ sin theta เท่ากับ ศูนย์จุดแปด เขาต้องการหาความสูงของต้นไม้ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะ ซึ่ง h ตัวนี้ก็คือ sy นั่นเองเนาะ ถ้าเรามองก็คือ sy ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองใช่ไหม ซึ่งจากโจทย์เนาะเราต้องการหาอะไร การหาความสูงซึ่งมันอยู่ในแนวดิ่งถูกไหม แสดงว่ามันอยู่ในแนวแกน y นั่นเองใช่ปะ และแสดงว่าความเร็วต้นตอนนี้คือเรายังไม่รู้ความเร็วต้น แสดงว่าการที่เราจะหาความสูงต้นไม้ที่อยู่ในแนวแกน y แสดงว่าเราต้องหาความเร็วต้นที่อยู่ในแนวแกน y ด้วยเช่นกัน ถูกไหม ซึ่งตอนตีลูกกอล์ฟเขาบอกว่าตีทำมุม แสดงว่าเราต้องแตกไซน์แตกคอสก่อน ใช่ปะ แสดงว่าเราต้องแตกอะไร แตกออกไปในแกน y uy ถูกไหม ก็จะเท่ากับอะไร u uy ก็จะเป็น u sin theta ใช่ไหม เพราะแตกออกไปไกลมุมเนาะ แตกออกมาใกล้มุมอีก ก็จะเป็นอะไร ux ซึ่ง ux ก็จะเท่ากับ u cos theta นั่นเอง เพราะแตกเข้ามาเข้ามุมก็จะเป็น cos ใช่ไหม จากนั้นน่ะเราต้องการหา uy ถูกปะ แสดงว่า uy เราต้องการหา uy จากอะไร จาก u sin theta แต่เราเราไม่รู้ว่าไอ้ไอ้ sin ไอ้ u ตัวนี้มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เรารู้ว่า sin มี sin theta เท่ากับ ศูนย์จุดแปด แต่เราไม่รู้ว่า u มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แสดงว่าเราต้องหา u ก่อน ซึ่งเราหา u ได้จาก ux แสดงว่าเราต้องหา ux ก่อนเนาะ เราหา ux ก่อน หา ux ก่อน หา ux จากอะไร จาก sx เท่ากับ uxt นั่นเอง ux คือสิ่งที่เราต้องการหา sx ก็คือระยะในแนวแกน x ก็คือ เจ็ดสิบสอง นั่นเอง เวลาที่ใช้ซึ่งมันเป็นการเคลื่อนที่แบบพาราโบลาถูกปะ แสดงว่าเวลาที่ใช้ทั้งแนวแกน y และแนวแกน x มีค่าเท่ากัน แสดงว่าเวลาในที่นี้ก็คือ สี่ นั่นเอง จากโจทย์ให้มา แสดงว่า ux เนี่ยมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง ส่วนด้วย สี่ ux จึงมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง ส่วนด้วย สี่ คือ สิบแปด เมตรต่อวินาที ใช่ไหม จากนั้นเราต้องเราไปหา u เพื่อจะไปหา uy เราหา u ได้จากอะไร หา u ได้จาก ux เท่ากับ u ux คืออะไร u cos theta u cos theta u คือสิ่งที่เราต้องการหา ux เรารู้ว่าคือ สิบแปด u cos theta คือจากโจทย์เขาบอกมาแล้วว่า ศูนย์จุดหก ใช่ไหม ก็คือคูณ ศูนย์จุดหก เข้าไป U ตัวเดียวก็จะมีค่าเท่ากับ สิบแปด ส่วนด้วย ศูนย์จุดหก จึงมีค่าเท่ากับ สามสิบ เมตรต่อวินาที เราได้ U แล้วเราสามารถหา uy ได้ หา uy จาก u sin theta u คือเราได้มาแล้วคือ สามสิบ sin theta คือ ศูนย์จุดแปด จากโจทย์ให้มา สามสิบ คูณ ศูนย์จุดแปด คือ ยี่สิบสี่ หน่วยเมตรต่อวินาที เนาะ เราได้ uy มาแล้ว จากนั้นเรามาหาความสูงของต้นไม้หรือหา sy sy หาได้จาก หาได้จาก ut ใช่ไหม เป็น uyt บวก หนึ่งส่วนสอง จาก a ก็เปลี่ยนเป็น g เพราะมันคือการเคลื่อนที่ขึ้น ถูกไหม ความเร่งก็เป็นความเร่งโน้มถ่วง แต่ความเร่งโน้มถ่วงมันติดลบ เพราะการเคลื่อนที่ขึ้นมันสวนทางกับทิศของความเร่งโน้มถ่วง ซึ่งทิศของความเร่งโน้มถ่วงมีทิศลง แต่การเคลื่อนที่ของลูกกอล์ฟเป็นการเคลื่อนที่ขึ้น แสดงว่า g มันติดลบนั่นเอง ลบ g คูณกับ t กำลังสอง แทนค่าเข้าไป uy เรารู้แล้วก็คือ ยี่สิบสี่ t คือ สี่ บวก หนึ่งส่วนสอง g คือลบ เก้าจุดแปด t กำลังสองคือ สี่กำลังสอง ยี่สิบสี่คูณสี่คือ เก้าสิบหก บวก หนึ่งส่วนสอง คูณ ลบ เก้าจุดแปด คูณสี่กำลัง คูณสี่กำลังสอง คือลบ เจ็ดสิบแปดจุดสี่ เราต้องทำอะไรก่อน เราต้องคูณบวกเข้าไป ก็จะเป็นอะไร ก็จะเป็น เก้าสิบหก ลบกับ เจ็ดสิบแปดจุดสี่ เอส วาย จึงมีค่าเท่ากับ สิบเจ็ดจุดหก เมตร แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเราดูจากโจทย์ เรายังไม่จบแค่นั้นถูกไหม เพราะต้นไม้ ต้นไม้ B นี่มันวางอยู่บนพื้น B แต่พื้น B นี่มันอยู่ห่างจากพื้น A หนึ่ง เมตร แสดงว่าเราต้องเอา สิบเจ็ดจุดหก เราต้องเอา เอส วาย ที่ได้เมื่อกี้ก็คือ สิบเจ็ดจุดหก เนี่ยมันลบกับ หนึ่ง ก่อน ใช่ไหม แสดงว่า เอส วาย เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ สิบหกจุดหก เมตร แสดงว่าความสูงของจริงๆของต้นไม้มีค่าเท่ากับ สิบหกจุดหก เมตร นั่นเอง เนาะ